ครับนะครับ เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนาพี่น้องนะครับ ก็ มื้อนี้ก็สิไปเอาแกบดำนะครับ ก็ถ่ายอยู่ข้างรถเนี่ยนะครับ นั่งเว้านั่งจ่าอยู่ข้างรถพี่น้องนะครับ ก็มาพบกับ เอฟ ซี ตามสไตล์ช่องของผมนะพี่น้องนะครับ ช่องหนุ่มนอนนานะครับ คือมีอะไรก็จะมาเล่ามาพูดคุยนะครับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า อ่าอันไหนมันที่ไม่ถูกใจโดนใจนะครับ ก็คอมเมนต์กันมานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องก็จะมาเล่ามาพูดคุยให้กับ เอฟ ซี ฟังนะครับ คือทุกวันนี้นะครับ คนเฮาพี่น้องนะครับ คนเราทุกวันนี้นี่ค้าขายนี่ คือลำบากอีหลีนะครับ ขายของยากนะครับ อ่า อ่า ห้างสรรพสินค้าห้างสะดวกซื้อนี่เขาเปิดแถวบ้านเฮานี่ก็หลายนะครับ สมัยก่อนนะครับ การที่เฮาสิได้เข้าร้านสะดวกซื้อนี่ ร้านที่มีเลขเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันดังเนาะ คนก็สิเห็นหลายนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ การที่สิได้เข้าไป อ่า ร้านที่มีเลขเจ็ดนี่ สมัยก่อนนี่นะครับ หนึ่งจังหวัดนี่นะครับ ผมเป็นคนที่อยู่จังหวัดยโสธรนี่ จังหวัดยโสธรมีที่เดียวนะพี่น้อง อยู่ในเมืองยโสนะครับ เอ่อ อยู่ในเมืองยโสเลย แต่ทุกมื้อนี้สิเข้าไปร้านเลขเจ็ดนี่นะครับ มีทุกตำบลพี่น้อง ตำบลใหญ่ๆนี่ก็มีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อาจจะมีทุกหมู่บ้านนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นร้านมีเลขเจ็ดหรือร้านที่มีตัว ซี มีร้านอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง สิมาเปิดแข่งกัน ถ้าเบิ่งเด้อต่อไปนี้ อนาคตข้างหน้า แฮ่งคนหากินยากนะครับ ร้านพวกนี้ก็แฮ่งสิเปิดขึ้นหลายนะครับ เพราะว่าอิหยังนะครับ แต่ผมมองเบิ่งพี่น้องนะครับ มองเบิ่งแล้วนะครับ ผมว่านะครับ เขาก็แข่งขันกันคือกันพี่น้องนะ ไม่ใช่ว่าแต่เราคนบ้านเราก็หากินตลาดล่างๆนี่ล่ะ ไปตลาดนัดไปขายของธรรมดานะครับ แต่นะครับ พวกที่อยู่ข้างบนพวกเจ้าสัวนี่ก็แข่งกันคือกันนะครับ แข่งกันเอาเป็นเอาตายคือกันนะครับ แล้วผมมามองดูนะครับว่า ชีวิตคนเรานะครับ มันคือแข่งกันขันกันคักแท้นะครับ แม่นบ่ แข่งขันกันคักอีหลีนะครับ แต่อย่างว่าพี่น้อง แต่อย่างว่าเดะว่า ตอนที่เราเรียนหนังสือนี่ สอนให้คนแต่แข่งขันกันนะครับ สอนให้คนแต่ห้ำหั่นกันนะครับ ว่าสิเอาชนะกันจั่งใดนะครับ ก่อนเราเรียนหนังสือบ่เคยน่ะ ผมว่านะครับ ไม่เคยสอนให้เรารู้สึกว่ายอมรับการแพ้เลยนะครับ สอนให้แต่คนแข่งขันกันนะครับ ผมสังเกตเบิ่งนะ นะครับ ว่าเราต้องเฮ็ดธุรกิจแบบนี้ การค้าการขายแบบนี้นะครับ เพื่อเอาชนะคู่แข่ง แต่บ่มีการเรียนอันใดเลยที่บอกว่าเราต้องยอมรับความพ่ายแพ้หรือเราต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเลย นะครับ ห้ำ ห้ำ ห้ำหั่นกันนะครับ ห้ำหั่นกันจนแบบว่า ล้มกันไปข้างหนึ่งนะพี่น้องนะครับ แต่ว่าอั่นเจ้าสัวเขาสู้กันนี่นะครับยักษ์ใหญ่เขาสู้กันนี่ เขาก็มีแรงสู้กันหลายอยู่แต่ว่าเรานั่นติล่ะผู้อยู่ข้างเขานี่ มันสิตายนะครับ ขายของกันห้าบาทสิบบาทเก็บผักเก็บมีมาขายนำบ้านนี่นะครับ มันขายยากนะครับ เพราะว่าเงินนั่น เขาก็ดูดเข้าไปในระบบของเจ้าสัวเบิดพี่น้องนะครับ อ่าบ่ได้มาซื้อนำกันเดะนะครับ นี่แหละครับ คือเงินสดในบ้านเรานี่ก็เริ่มร่อยหรอเพราะว่า อ่า เขาไปซื้อแต่เจ้าสัวพี่น้องอ่า ธรรมดาแต่กี้อะเคยซื้อร้านของชำเล็กๆน้อยๆนำบ้านแม่นบ่ซื้อร้านขายของตำบักฮอกบักหุ่งนะครับซุมื้อนี้เอาเงินไปให้เขาเบิดนะครับร้านขาย อั่นอาหารตามซอกตามสั่งนะครับก็ยอดลดลงนะครับญ้อนว่ามันก็แบ่งตลาดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนี่ยผมก็เลยมาคิดว่านะครับถ้าบ้านเรานะครับ มาซื้อของช่วยกันพี่น้อง ถ้าเรามาซื้อของช่วยกันในหมู่บ้านเรานี่ในชุมชนเรานี่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้นะครับ มีหยังก็อุดหนุนกันไปเรือนหลังนั้นก็ซื้อเรือนหลังนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่านะครับ อ่า เงินนะครับเงินเงินเงินนี่มันบ่แม่นของไผแล้วก็มันแค่เป็นตัวกลางนะครับที่เราไปซื้อของแค่นั้น สรุปสุดท้ายแล้วการค้าการขายก็คือว่าเอาของมาแลกกันคือสมัยเก่านั่นล่ะนะครับแต่ทุกมื้อมันมีเงินมาเป็นรูปแบบปัจจัยนะครับรูปแบบปัจจัยให้ว่า เอาเป็นตัวกลางนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้จ่ายนะครับอันนี้ผมมองนะที่นี่ถ้าเราซื้อของนะครับนำบ้านเราแม่นบ่ซื้อยายมีตาสาซื้อส้มผักเสี้ยนซื้อปลาหามาได้ซื้อกุ้งเพิ่นหามาได้บัดทีนี้เงินสิหมุนเวียนในบ้านเรานะครับในชุมชนหรือว่าในแถบละแวกใกล้เคียงเรานะครับมันก็สิเกิดการสร้างงานเด้พี่น้องแม่นบ่ล่ะร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นำบ้านเรา โอ้ยขายดีขยับขยายร้านมันก็สิจ้างไทบ้านเรานี่ล่ะ จ้างไทบ้านเรานี่ล่ะพวกเป็นช่างนี่ล่ะมาเฮ็ดให้ ม่วนเป็นช่างได้เงินไปหยังบาดนี้ม่วนเป็นช่างได้เงินก็ไปซื้อ แนวอยากแนวกินส้มผักเสี้ยนซื้อปลามากินคือกันนะครับนี่ผมว่ามันสิเกิดการหมุนเวียนในระบบบ้านเรานะครับแต่ทีนี้บ้านเราบ่แม่นจั่งซั้นเดี๋ยวนี้นะครับอันใดเท่อันใดหรูนะครับเขาไปซื้อเขาเบิดพี่น้องเขาไปซื้อเขาเบิดเงินก็ถูกดูดเข้าไป บาดนี้เราคั้นส้มผักเสี้ยนขายได้กุ้งได้ กุ้งฝอกกุ้งฝอยได้ปลาใส่นำไร่นำนามาไปขายให้เจ้าสัวเขาซื้อเราบ่ เขาบ่ซื้อเดะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะเขาบ่ซื้อเราเดะจักเจ้าของเป็นผู้ใดนะครับเราสิถือปลาเข้าไปขายในร้านสะดวกซื้อร้านเด็กเก็ตเขานั่นได้บ่ล่ะบ่ได้เดะเขาไล่เราหนีเดะนะครับมันเขาก็ว่าของเราบ่สะอาดแหล้วแม่นบ่ เขาเขามีของเขาขายอยู่นี่แหละนะครับ ถ้าคนบ้านเรานะครับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมว่าให้เราอุดหนุนนะครับสินค้าบ้านเรานะครับ เกิดการจับจ่ายใช้สอยในบ้านเรามันก็จะ ทำให้เศรษฐกิจหมู่บ้านเรานี่มัน มันดีขึ้นนะครับ มันดีขึ้นก็จะเกิดการสร้างงานนะครับเกิดการสร้างงานเกิดมีรายได้นะครับอ่าลูกหลานก็บ่ได้อพยพไปเฮ็ดงานไกลแม่นบ่ล่ะนะครับตอนนี้บ้านเราต้องนู่นแหละพี่น้องไปทำงาน ต่างจังหวัดทำงานกรุงเทพบ้างชลบุรีบ้างนะครับ เพื่อหาเงินมาส่งให้พ่อให้แม่นะครับ ให้ลูกให้เต้าที่อยู่บ้าน ลูกเต้าก็ได้เงินมาแล้วก็เข้าแต่ร้านสะดวกซื้อเขานะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เข้า เพราะว่าเพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าเขาแต่งร้านดูดีนะครับ แต่งร้านดูดีมีสไตล์นะครับ แต่หารู้ไหมว่านะครับ เขาน่ะขายของแพงกว่าร้านปกติเด้อพี่น้องนะครับ อันนี้บ่ได้ว่าให้เขาเด้อไปสังเกตเบิ่งได้ว่าผมเว้าจริงบ่นะครับอ่าผมผมสังเกตเบิ่งอยู่ของบางอย่างนี่เขาก็แพงกว่าเรานะครับ แพงกว่าเราหลายบาทสองบาทสามบาทเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็มีแอร์มีลูกน้องเนาะนะครับ แล้วผมผมมีผมผมครั้งหนึ่งผมเคยไปขายของตลาดนัดเนาะสิเว้าอาจสินอกเรื่องจักหน่อย แล้วพอดีว่ามีเป็นครูแล้วกัน อาชีพเป็นครูนะครับ ผมก็เห็นการแต่งตัวเขาก็รู้แหละเป็นครู ผมขายเสื้อผ้าตลาดนัด ต่อเก่งเก่งพี่น้อง ผมก็เลยว่า โอ๊ยหมู่เจ้าอย่าต่อข้อยเถาะเนาะต้องรู้จักบ่ว่าค่าตลาดข้อยนี่จักบาท เจ้าหลิโตนข้อยบ่นี่ นี่ค่าตลาดคลองถมนี่สามเมตรนี่สามเมตรนี่สามเมตรนี่ร้อยยี่สิบบาทพู้นเดะสามเมตรร้อยยี่สิบบาทนี่ บาดนี้ค่าไฟอีกต่างหากแม่นบ่ล่ะ นี่แหละสั่วสิได้เงินร้อยยี่สิบบาทพี่น้องกำไรนะนะครับผมอธิบายให้เพิ่นฟัง แล้วก็เลยว่าหมู่เจ้าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่มีเลขเจ็ดนี่ เนี่ยหมู่เจ้าเคยต่อเขาบ่อั่นห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์นี่หมู่เจ้าเคยต่อเขาบ่เป็นจั่งหมู่เจ้าคือลิโตนเจ้าสัวแท้ผมก็เลยว่าเนาะเขาก็ว่าโอ๊ย อั่นเจ้าบ่มีอั่นต้นทุนเนาะเขาน่ะมีทั้งลูกน้องมีค่าเช่าก็ลิโตนเขาทำไมต้องคิดอย่างนั้นครับทำไมเราไม่ลิโตนคนที่ทำมาหากินนั่นนำบ้านเรานำกันแม่นบ่ล่ะ ถ้าเราช่วยกันนี่นะครับ ถ้าเราช่วยกันเศรษฐกิจเงินก็จะหมุนเวียนในชุมชนหรือว่าในละแวกใกล้เคียงเรานี่ครับ นี่ไปลิโตนเจ้าสัวพี่น้องนะครับ นี่แหละบางทีความคิดความคิดคนเรามันก็บ่คือกันแม่นบ่ล่ะ ผมก็เลยว่าถ้าเรานะครับ ใช้ของบ้านเรานะครับซอยซื้อซอยนี่กันนะครับ บ้านเรามันก็สิเกิดเงินหมุนเวียนพี่น้องนะครับ เกิดเงินหมุนเวียนนะครับแล่นไปหาแต่เจ้าสัวซุมื้อกระแสเงินสดบ้านเราก็หายไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเดี๋ยวก็จะเดินทางนะครับ ไปเอาแกลบดำต่อนะครับที่ในเมืองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ